คุณไม่ได้กลัวการพูดในที่สาธารณะหรอกครับ แต่คุณกำลังหลงตัวเองจนเกินไปต่างหาก ประโยคนี้อาจจะฟังดูรุนแรง แต่มันคือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดที่คุณต้องยอมรับ ถ้าคุณยังอยากจะก้าวข้ามกำแพงความตื่นเต้น ที่ฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้เติบโตในหน้าที่การงาน ทุกครั้งที่คุณยืนอยู่หน้าห้องพยาบาล หรือเวทีพรีเซนต์งาน แล้วมือไม้สั่น เหงื่อกาฬไหลพราก หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมานอกอก นั่นไม่ใช่เพราะคุณขาดทักษะ แต่มันเป็นเพราะอัตตาของคุณกำลังพยายามปกป้องภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของตัวเอง คุณไม่ได้กลัวคนอื่นไม่เข้าใจเนื้อหา แต่คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณโง่หรือไม่เก่ง ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวคือ ในขณะที่คุณกำลังกังวลแทบตายว่าตัวเองจะดูเป็นอย่างไร แท้จริงแล้วไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้นหรอกครับ ทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับการกังวลเรื่องของตัวเองเช่นกัน เรามาทำลายความเชื่อเดิมๆที่ฉุดรั้งเรามาตลอดชีวิตกันเถอะครับ ความเชื่อแรกที่ต้องโยนทิ้งไปคือ ความมั่นใจคือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด นี่คือคำโกหกคำโตที่คนขี้ขลาดใช้เป็นข้ออ้างเพื่อจะไม่ฝึกฝน ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีๆ ก็มี แต่มันคือผลลัพธ์ของการกระทำ การที่คุณรอให้มีความมั่นใจก่อนแล้วค่อยเริ่มพรีเซนต์งาน มันเหมือนกับการที่คุณรอให้ตัวแห้งก่อนค่อยกระโดดลงสระน้ำ มันไม่มีทางเกิดขึ้นครับ ความมั่นใจถูกสร้างขึ้นในกองเพลิงของความอึดอัดใจเท่านั้น ยิ่งคุณพยายามจะดูเป็นธรรมชาติมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดูเกร็งและประดิษฐ์มากขึ้นเท่านั้น เพราะธรรมชาติของการสื่อสารคือการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การแสดงละครสัตว์เพื่อให้คนมาปรบมือ ความเชื่อที่สองที่ผิดมหันต์คือ ผู้ฟังคือผู้พิพากษา หลายคนมองการพรีเซนต์งานเหมือนการเดินเข้าสู่ลานประหาร ที่มีสายตาหลายสิบคู่นั่งจ้องจับผิด เพื่อหาช่องทางประจานความล้มเหลวของคุณ ความคิดแบบนี้คือการปรุงแต่งของสมองส่วนสัญชาตญาณที่กลัวการถูกขับออกจากเผ่าพันธุ์ในยุคหิน แต่ในโลกความเป็นจริง ผู้ฟังคือพันธมิตรครับ พวกเขาเสียสละเวลาอันมีค่ามานั่งฟังคุณ เพราะเขาต้องการได้คำตอบ ต้องการแรงบันดาลใจ หรือต้องการวิธีแก้ปัญหาของเขา ถ้าคุณทำพรีเซนต์ได้ดี พวกเขาก็ชนะ ถ้าคุณทำได้แย่ พวกเขาก็เสียเวลา ดังนั้นลึกๆแล้ว ทุกคนในห้องนั้นเชียร์ให้คุณทำสำเร็จครับ ไม่มีใครอยากนั่งฟังพรีเซนต์ห่วยๆเป็นชั่วโมงหรอก การที่คุณคิดว่าพวกเขาจ้องจะทำลายคุณ คือการที่คุณดูถูกน้ำใจของผู้ฟังอย่างรุนแรง ความเชื่อที่ สาม คือ ความสมบูรณ์แบบคือเป้าหมาย ยิ่งคุณเตรียมสไลด์มาเป๊ะทุกระเบียบนิ้ว ท่องสคริปต์มาทุกคำพูด คุณกำลังขุดหลุมศพให้ตัวเองครับ เพราะเมื่อคุณพลาดเพียงคำเดียว หรือเทคนิคมีปัญหาเพียงจุดเดียว โลกทั้งใบของคุณจะพังทลายลงทันที ความสมบูรณ์แบบคือศัตรูของการสื่อสารที่มีชีวิตชีวา มนุษย์เชื่อมต่อกันด้วยความเปราะบาง ไม่ใช่ด้วยความไร้ที่ติ การที่คุณเผลอพูดผิดบ้าง หรือยอมรับตรงๆว่าลืมข้อมูลบางจุด กลับทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ และเข้าถึงง่ายกว่านักพูดที่เหมือนหุ่นยนต์เสียอีก ปรากฏการณ์สปอตไลท์ลวงตา จิตวิทยาพิสูจน์แล้วว่า มนุษย์เรามีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปในแง่ของการคิดว่าคนอื่นสังเกตเห็นรายละเอียดของเรา ในการทดลองหนึ่งพบว่า เมื่อคนใส่เสื้อยืดที่มีลายตลกๆเข้าไปในห้องที่มีคนเยอะๆ พวกเขาคิดว่าจะมีคนจำลายเสื้อได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ในความเป็นจริงมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สังเกตเห็น เช่นเดียวกันกับการนำเสนองานครับ ในขณะที่คนกังวลว่าเสียงสั่นนิดหน่อย หรือลืมประเด็นย่อยไปหนึ่งจุด ผู้ฟังส่วนใหญ่แทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำ เพราะเขาไม่ได้มีสคริปต์อยู่ในมือเหมือนคุณ พวกเขาสนใจแค่ว่าสิ่งที่พูดมีประโยชน์กับฉันไหม แค่นั้นเอง การขจัดความกังวลคือการตระหนักว่า คุณไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลในห้องพรีเซนต์นั้น ความคิดนี้ไม่ได้ลดทอนคุณค่าของคุณ แต่มันมอบอิสระให้คุณทำหน้าที่สื่อสารได้อย่างเต็มที่ โดยต้องแบกความคาดหวังที่เกินจริงไว้บนบ่า การเปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้ให้ สาเหตุหลักที่คนตื่นเต้นจนคุมไม่อยู่ เพราะจุดโฟกัสของความคิดวางไว้ผิดที่ครับ คุณกำลังโฟกัสที่ตัวเอง เช่น ฉันจะรอดไหม ฉันจะดูดีไหม เขาจะชอบฉันไหม นี่คือสภาวะของผู้รับ คือการไปขอความยอมรับจากคนอื่น แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่ผู้ฟัง ว่าฉันจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร ข้อมูลนี้จะลดภาระงานให้พวกเขาได้แค่ไหน ความตื่นเต้นจะเปลี่ยนเป็นความกระตือรือร้นทันที เมื่อคุณมีจิตวิญญาณของผู้ให้ คุณจะไม่มีเวลามานั่งกังวลเรื่องของตัวเอง เพราะภารกิจที่อยู่ตรงหน้ามันยิ่งใหญ่กว่าอัตตาของคุณ พลังงานของคุณจะเปลี่ยนจากแรงสั่นสะเทือนของความกลัว เป็นแรงดึงดูดของความปรารถนาดี ซึ่งผู้ฟังจะสัมผัสได้ และมันมีพลังมากกว่าความคล่องแคล่วทางการพูดเสียอีก กฎของการปรับความตื่นเต้นเป็นความตื่นเต้น งานวิจัยจาก Harvard Business School ระบุว่า การพยายามสั่งตัวเองให้ใจเย็นๆ ในขณะที่ตื่นเต้น คือกลยุทธ์ที่ห่วยที่สุด เพราะร่างกายกำลังหลั่งอะดรีนาลีนอย่างหนัก อัตราการเต้นหัวใจสูงเป็นสภาวะที่มีพลังงานสูง แต่ความสงบคือสภาวะพลังงานต่ำ การพยายามกระโดดจากหน้าผาความตื่นเต้นลงสู่หุบเขาแห่งความสงบนั้นยากเกินไป ทางที่ง่ายกว่าคือการหลอกสมองครับ ให้บอกตัวเองว่าฉันกำลังตื่นเต้น เพราะความกลัวและความตื่นเต้นมีอาการทางกายภาพเหมือนกันเป๊ะ คือหัวใจเต้นแรง มือสั่น ลมหายใจถี่ สิ่งเดียวที่ต่างกันคือความหมายที่เรามอบให้มัน ถ้าคุณบอกว่ามันคือความกลัว ร่างกายจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด แต่ถ้าคุณบอกว่ามันคือความตื่นเต้นที่จะได้แชร์ไอเดีย ร่างกายจะเข้าสู่โหมดการแข่งขันและสร้างสรรค์ พลังงานเดิมแต่ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาล ความเงียบคือเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู นักพูดมือสมัครเล่นมักจะกลัวความเงียบ พวกเขาจึงพยายามอุดช่องว่างด้วยคำว่า เออ อา แบบว่า ซึ่งลดความน่าเชื่อถือลงไปกว่าครึ่ง ความจริงคือความเงียบคือช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในการนำเสนอ มันคือการเว้นวรรคเพื่อให้ผู้ฟังได้ย่อยข้อมูล และเป็นการแสดงออกถึงความคุมสถานการณ์ได้ คนที่กลัวคือคนที่พูดน้ำไหลไฟดับไม่หยุดพัก แต่คนที่มั่นใจคือคนที่กล้าจะหยุดเงียบ สามถึงห้า วินาทีหลังจากพูดประเด็นสำคัญ เพื่อให้ประเด็นนั้นฝังเข้าไปในใจคนฟัง เลิกกลัวความเงียบ แล้วหันมาใช้มันเป็นอาวุธในการสะกดสายตาผู้คนครับ การเตรียมตัวไม่ใช่การท่องจำ แต่คือการวางโครงสร้าง หลายคนตกม้าตายเพราะพยายามท่องจำสคริปต์ทีละคำ เมื่อลืมคำหนึ่งจึงล่มทั้งกระดาน วิธีที่ถูกต้องคือการจำแบบหัวใจ หรือ key message แบ่งเนื้อหาออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ เท่านั้น สมองมนุษย์จำอะไรที่เป็นเลข สาม ได้ดีที่สุด เมื่อคุณมีโครงสร้างที่ชัดเจนในใจ เหมือนมีโครงกระดูกที่แข็งแรง เนื้อหนังจะพอกพูนขึ้นมาเองตามธรรมชาติจากความเข้าใจของคุณ การพูดจากความเข้าใจไม่มีวันล้มเหลว เพราะมันคือความจริงของคุณเอง ผมตัดสินแทนคุณได้เลยครับว่า การที่คุณยังไม่ยอมก้าวข้ามความกลัวนี้ ไม่ใช่เพราะคุณทำไม่ได้ แต่เพราะคุณหวงความสะดวกสบายในพื้นที่เดิมๆของคุณมากเกินไป คุณกำลังกักขังโอกาสความก้าวหน้าในชีวิต เพียงเพราะไม่อยากรู้สึกอึดอัดแค่ไม่กี่นาทีบนเวที ซึ่งนั่นเป็นการแลกเปลี่ยนที่ขาดทุนที่สุดในโลก เลิกถามหาความพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง
มีเพียงการตัดสินใจที่จะพุ่งชนความกลัวในขณะที่ขาสั่น นั่นแหละครับ คือความกล้าหาญที่แท้จริง สรุปง่ายๆเลยคือ การนำเสนองานไม่ใช่การโชว์ตัวของคุณ แต่มันคือการรับใช้ข้อมูลและรับใช้ผู้ฟัง เมื่อไหร่ที่คุณลบตัวฉันออกจากสมการ แล้วใส่คุณค่าของงานเข้าไปแทนที่ ความกลัวจะสลายหายไปเองเหมือนหมอกจางๆ เมื่อเจอแสงอาทิตย์ คุณมีหน้าที่แค่เป็นสื่อกลางที่ซื่อสัตย์ระหว่างไอเดียกับผู้คนเท่านั้น อย่าให้ความเห็นแก่ตัวที่เรียกว่าความกลัว มาปิดกั้นสิ่งดีๆ ที่โลกควรรับจากคุณ ความกลัวคือสัญญาณว่าคุณกำลังรักตัวเองมากกว่าเนื้อหาที่คุณพูด และอัตตาของคุณนั่นแหละ คือกำแพงที่กั้นระหว่างคุณกับความสำเร็จที่รออยู่ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ